อยู่กับเอิ้นขายFordนะคะ และวันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford อาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าอีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะน้องเอิญเตรียมรถส่งมอบนะคะ ให้กับคุณลูกค้าคนสำคัญนะคะ ที่ติดตามน้องเอิญมาจากช่องทาง YouTube นั่นเองนะคะ ชื่อช่องเอิ้นเอิ้นขายFordนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณพี่สานิตนะคะ แล้วครอบครัวมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube น้องเอิญนะคะ จนถึงขั้นตอนได้ส่งมอบรถกันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้นะคะ ลูกค้ามีฤกษ์นะคะ มารับวันที่ เก้า นะคะ เดือน ห้า นั่นเอง ในโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ส่วนลดราคาตัวรถ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะคะ และในรุ่นนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะ ชื่อรุ่นนะคะ Everest Trend นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนั่นเองนะคะ และตัวนี้ให้แรงม้าเรามาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ในโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ในคันนี้ลูกค้ารับไปนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ รอบคันแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องเอิญจะพามาชมนะว่าในรุ่นนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกเลยนะคะ ด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะคะ ก็คือในตัวของกระจังหน้านั่นเอง กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นในตัวของกระจังหน้า Victor นะคะ เป็นแบบใหม่เลยนะ สีดำเงานั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตะแกรงอีกเช่นเคยค่ะ ระบายในตัวของความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้ดีนะคะ หล่อและยังมีประโยชน์อีกนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นในตัวของไฟนะคะ ตกแต่งนั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวนั่นเองนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้เป็นไฟสีส้มหรือว่าไฟสีขาวนะคะ ตรงนี้ request ได้เลยนะคะ น้องเอิญสามารถดัดแปลงในตัวของตัวไฟนะคะ มีแบบให้แต่งหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกดูแล้วแต่ความชอบแจ้งน้องเอิญได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ น้องเอิญก็เพิ่มเติมในตัวของตัวหนังสืออะคริลิกค่ะคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เป็นฟอนต์เดียวของศูนย์ฟอร์ดเลยนะ เบิกจากศูนย์แท้นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วในตัวของคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะคะ จะมีอยู่ในรุ่นเดียวก็คือในรุ่น Everest Sport นั่นเองนะคะ แต่ในตัวเทนนะคะ ก็สามารถติดได้เหมือนกันเนาะอ่ะและไฟด้านข้างค่ะ ไฟด้านข้างตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวทรงหยดน้ำนั่นเองนะคะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าทรงหยดน้ำนะ ในตัวไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเอง แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นออกประกายสีฟ้านะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะขึ้นในตัวของรูปภาพนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า เวลาไฟตัวนี้ติดตอนกลางคืนจะเป็นสีอะไรนั่นเองนะคะ เลือกได้เหมือนกันเนาะว่าอยากได้เป็นไฟสีส้มหรือว่าไฟสีขาว หรือว่าจะเป็นไฟสีฟ้านะ แบบที่น้องเอิญกำลังจะขึ้นโชว์ให้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนั่นเองเนาะอ่ะ และด้านล่างค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นในตัวของชุดแต่ง Victor วี สอง นะคะ ตัวนี้ทำสีพิเศษนะคะ เพราะว่าตรงอกเขานะคะ จะเป็นดำเงาหมดเลยนะ ตัดกับในตัวของสีขาวนะคะ ตัดกับตัวรถนะทำให้ในตัวของหน้าตัวรถของเรานะคะ ดูหล่อแล้วก็ยังมีมิติอีกด้วยนะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้เป็นแบบสีเดิมนะ มันก็จะเป็นในตัวของเอ่อออกเทาด้านๆนะคะ ตัดกับในตัวของสีดำด้านแล้วก็สีขาว แบบนั้นก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องเอิญได้นะอ่ะ สีดำเงาก็สวยไปอีกแบบนึงเหมือนกัน เพราะว่าตัวรถเรามันสีขาวมุกเนาะ ตัดกับในตัวสีดำเงาค่อนข้างออกมาแบบกลมกลืนเลยทีเดียวหล่อด้วยนะคะ ดูมีมิติ ส่วนไฟด้านหน้า ไฟด้านหน้าน้องเอิญก็ติดในตัวของครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านะคะกันรอยเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะ คันนี้เราจะเน้นโทนดำเงานั่นเองเนาะ และในตัวไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ติดให้อัตโนมัตินะคะ เป็นตัวไฟหน้าออโต้เนาะ ติดให้อัตโนมัติเวลาเราอยู่ในที่สว่างค่ะ และเอ่อเขาเอ้ยไม่ใช่ เขาบอกว่าดับให้อัตโนมัติเวลาเราอยู่ในที่สว่าง และติดให้อัตโนมัติเวลาเราลงอุโมงค์หรือว่าอยู่ในที่มืด choice แรกพูดผิดนะคะ แต่ว่าเป็นตัวไฟหน้า แอล อี ดี นะมาพร้อมกับในตัวของไฟตัว C นั่นเองนะคะ เป็นไฟวิ่งกลางวันนั่นเองนะ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะ และลงมาด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อค่ะ แบบนูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถอีกเช่นเคย และรับกับในตัวของแม็กยางของเรา แม็กยางของเรานะคะ ตัวเดิมในตัวของรุ่น Everest Trend นะรุ่นเริ่มต้นนะคะ ตัวนั้นจะได้เป็นในตัวของแม็กยางเดิมขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะ ตัวนี้น้องเอิญ up size ให้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ ในตัวของสเปคยางก็จะเป็นในตัวของยางซูแม็กนะคะ ดอกยางออฟโรดเนาะตัวสเปคยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลยนะคะ เป็นในตัวของดอกยางออฟโรดนะคะ คุณภาพในการใช้งานค่อนข้างโอเคเลยนะ และในตัวแม็กนะคะ เป็นตัวตัวนี้เขาเรียกว่าแม็กลายมาเวลเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีดำด้านออกเงาเงานิดนึงนะคะ เขาไม่ได้เรียกเงาสิเขาเรียกเหมือนว่าจะเป็นพื้นมันมากกว่านะคะ ไม่ได้ดูแบบว่าด้านจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นเว้านะคะตามก้านนะคะทำให้ในตัวของลายแม็กดูมีมิตินะคะ และในตัวของก้านแม็กก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะทำให้รูปทรงนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็แข็งแรงด้วยนะอ่ะ ส่วนช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมนะคะ การรับประกันนะคะ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ตัวนี้ยังมีให้กับคุณลูกค้าอยู่นะ ไม่ได้ดัดแปลงไม่ได้โหลดลงนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเดิมเลยอะและในตัวของรุ่น Everest Trend ตัวกระจกหูข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นขาวมุกแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับในตัวของไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนกระจกด้านในนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ตรงฝั่งคนขับเลยนะ ตัวนี้แล้วก็เป็นพับไฟฟ้าด้วยอะ แล้วก็ ด้านข้างตัวคิ้วกันสาดตัวนี้น้องเอิญติดตั้งเป็นของศูนย์แท้ให้กับคุณลูกค้านะ จะมีขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ ป้องกันในตัวของพวกละอองฝนเวลาเราลดกระจกลงเนาะไม่ให้ในตัวของพวกเม็ดฝนนะคะ เข้าคอนโซลด้านในเรานั่นเอง ส่วนในตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกรองแสงได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้และมีการรับประกันให้คุณลูกค้าด้วยเจ็ดปีนั่นเอง ไม่ว่าฟิล์มจะเป็นฟองอากาศหรือว่าเป็นรอยย่นนะคะ โทรหาเอิญได้เลยตัวนี้เราจะเคลมให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวรับประกันอยู่นั่นเองอะ แล้วก็ ตัวเบ้ารองมือจับค่ะเป็นสีดำเงานะกันในตัวของเอ่อเครื่องประดับนะคะ ที่เราใส่นิ้วไว้แล้วเวลาเราจะล้วงเปิดประตูนะคะ ไม่ทำให้ในตัวของพวกเครื่องประดับเหล่านั้นนะคะ ขูดตัวสีตัวรถเรานะตัวนี้ก็ป้องกันได้ดีเลยเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Everest Trend เอิญจะบอกว่า จะมีในตัวของกุญแจรีโมทค่ะมาให้สองดอกนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถปลดล็อกนะคะ จากกุญแจก็ได้นะคะ หรือว่าล็อกรถผ่านกุญแจก็ได้ เปิดฝาท้ายผ่านกุญแจได้นะคะ เพียงแค่เราพกไว้แบบนี้ สังเกตว่าที่มือจับเรานะสองฝั่งจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ตรงเบ้ารองมือจับอยู่เวลาลูกค้าล็อกรถแตะแค่นี้ได้เลย สังเกตไฟจะขึ้น เดี๋ยวน้องเอิญจะตั้งค่าที่กระจกให้นะ เพราะเวลาล็อกรถนะคะ ตัวกระจกมันจะพับให้นะ ตัวนี้สามารถตั้งค่าได้เนาะ อันนี้เวลาล็อกนะคะะสังเกตได้ไงว่ารถล็อกแล้วหนึ่งเลยคือสังเกตที่หูกระจกหูกระจกจะพับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ตั้งค่ามันเลยไม่พับ สังเกตที่ประตูด้านหลัง ล็อกแหละ เวลาเราจะเปิด แค่ล้วง อ่า เปิดแล้ว ถ้าเวลารถเปิดหูกระจกมันก็จะอ้าออกด้วยนะคะ ใช้งานง่ายๆนะแบบนี้นะ ส่วนด้านในค่ะ Everest Trend รุ่นเริ่มต้นนะคะ ได้ในตัวของเออพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และหน้าจอปัดด้านหลังนะคะ แบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ในตัวของหน้าจอกลางค่ะ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยนะคะ และเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนภายในนะคะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะ ไม่ใช่เบาะผ้านะตรงนี้ลูกค้านะคะ หายกังวลได้เลยมีในตัวของเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะ โหมดการขับขี่นะคะ ทั้งหมด สี่ โหมดเลยนะคะ โหมดประหยัดปกติถนนลื่นลากจูงนะคะ มีให้คุณลูกค้าได้เลือกปรับตามในตัวของเอ่อการขับขี่บนท้องถนนของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะสามารถกดได้โดยที่ไม่ต้องจอดรถนั่นเองเนาะและแอร์ให้ถึงแถวสามเลย ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะว่ารถ Ford นะจะบอกว่าแอร์เย็นเจี๊ยบ <laughs> ถึงต้องห่มผ้ากันเลยทีเดียวอ่ะและด้านหลังตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวถังน้ำมันของเราจุได้ทั้งหมด แปดสิบ ลิตรเลยนะ น้องเอิญแนะนำเติมเป็นในตัวของดีเซล บี เจ็ด นะคะ เพราะว่าจะช่วยถนอมเครื่องยนต์นะคะ ในรถเรานะคะ อย่างดีเลยอ่ะและมาด้านหลัง ด้านหลังนะคะจริงๆไฟตัว Everest Trend จะไม่ใช่แบบนี้นะแต่ตัวนี้นะคะน้องเอิญนะคะติดตั้งเป็นในตัวของไฟ signature นะคะที่อยู่ในรุ่น Everest Titanium Everest Sport นะให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะคะตัวนี้เป็นโคมที่เบิกจากศูนย์แท้นะคะแบบนี้เลยและติดในตัวของคาดคำว่า Everest มีไฟให้กับคุณลูกค้าด้วยนะและตัวนี้ก็จะมีในตัวของกล้องนะคะมองหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะใส่เกียร์ อาร์ ตัวกล้องจะไปแสดงผลที่หน้าจอกลางนั่นเองนะคะและเพิ่มเติมติดตัวในคำว่าสปอร์ตค่ะอะคริลิกนะคะด้านหลังฝาท้ายแล้วนะคะแล้วก็ซ้ายขวาด้านหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็ลงมาลงมาจะเป็นในตัวของเซ็นเซอร์ค่ะจะแจ้งเตือนเขาเรียกว่าจะเป็นเสียงเนาะเวลาเราใส่เกียร์ อาร์ แล้วถอยหลังมันจะเป็นเสียงนะคะแจ้งเตือนแจ้งเตือนด้านในนะคะพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่ขึ้นให้ว่าระวังสิ่งกีดขวางนะคะที่อยู่ด้านที่อยู่ทางด้านหลังรถเรานั่นเองเนาะและลงมาก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตค่ะชุดแต่ง Victor นั่นเองมาพร้อมกับท่อคู่นะคะแปดเหลี่ยมตัวปลายท่อเป็นโครเมียมนะคะส่วนด้านล่างนะจะเป็นดำเงานะคะตัดกับสีดำเอ่อตัดกับสีขาวนั่นเองนะคะซึ่งจะเหมือนด้านหน้าเลยนะคะจะเป็นมาทั้งเซ็ตแล้วก็เป็นมาเป็นชุดนั่นเองนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกัน จริงๆฝาท้าย Everest Trend นะจะเป็นในตัวของโช้คนะคะเวลาเรากดแล้วเราต้องช่วยมือพยุงใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้น้องเอิญติดตั้งอะไรให้กับคุณลูกค้าไป ปึ๊บ อ่า เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะที่น้องเอิญติดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะสามารถเปิดจากทางรีโมทได้นะคะเปิดจากทางคอนโซลด้านหน้าได้และเปิดจากทางด้านหลังได้นะคะเรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะและในตัวนี้ก็มีการรับประกันให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะต่อไปนี้ลูกค้าไม่ต้องมาคอยแบบยกแล้วนะแต่ว่าแล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้านะคะว่าชอบแบบไหนเราไม่เอาฝาท้ายไฟฟ้าไปไปเป็นทดแทนเพิ่มเติมไปตัวสิ่งอื่นก็ได้นะสามารถได้เหมือนกันนะคะเวลาเราปิดก็แค่นี้เลย ปึ๊บ อย่างเท่ อ่า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะในรถ Ford คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งโปรโมชั่นนะคะโทรหานะคะน้องเอิญได้ก่อนนะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะสามารถทักถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนได้นะว่าในรุ่นนี้นะคะโปรโมชั่นยังไงการผ่อนยังไงการดาวยังไงนะคะชุดแต่งได้แบบนี้เลยไหมเรามีในตัวของโปรโมชั่นนะคะหลายๆโปรโมชั่นนะคะอธิบายให้กับคุณลูกค้านะคะว่าประมาณไหนยอดผลประมาณไหนสามารถทักเข้ามาคุยกันก่อนได้หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้นะคะน้องเอิญจะประจำอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะคะตลอดเลยลูกค้าท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะคะสามารถแวะเข้ามาหาน้องเอิญได้เพราะว่าน้องเอิญจะมีรถทดลองขับนะคะให้กับคุณลูกค้านะได้ลองทดลองก่อนว่าช่วงล่างโอเคไหมนะคะเพราะว่าจะได้ตอบสนองการซื้อเนาะเวลาเราจะซื้อรถเราก็ต้องได้ลองขับก่อนว่า feeling เราชอบหรือเปล่าอารมณ์เราได้ไหมนะก่อนที่จะไปลงลึกในตัวของพวกแคมเปญชุดแต่งนะคะสามารถคุยกันก่อนได้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ในการแต่งนะคะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะน้องเอิญมีการรับประกันนะคะชั้นหนึ่งให้กับคุณลูกค้านะคะเวลามีปัญหาเข้าเคลมประกันได้เลยนะคะตรงนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านประดับยนต์นะคะเพื่อเข้า ติดตั้งหรือว่าแก้ไขเนาะตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าไปอีกหนึ่งนั่นเองสำหรับลูกค้านะคะท่านใดอย่าลืมนะโทรหาน้องเอิญนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สาม เก้า แปด เก้า ศูนย์ แล้ววันนี้น้องเอิญขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญนะคะและคลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรส่งมอบรถคันไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ